ปั๊มน้ำ Mr.Pump มีอะไรบ้าง วันนี้เราจะเอามาให้เห็นกันเลยว่าสินค้าของ Mr.Pump มีกี่อย่างกี่ประเภทนะครับ ปั๊มบาดาล Mr.Pump มีสินค้าปั๊มบาดาลทั้งแบบ AC และ DC มีหลากหลายขนาดตั้งแต่บ่อ 2 นิ้วถึงบ่อ 6 นิ้ว นอกจากตัวปั๊มแล้วตู้ control เราก็มีเช่นกัน ประเภทถัดมาคือปั๊มจุ่ม ตัวแรกนะครับ ปั๊มจุ่มน้ำสะอาด Q200 รุ่นราคาประหยัด และ MSP 400 SB ปั๊มน้ำตัวตึงน้ำหนักเบาพร้อมลูกลอยในตัว ต่อมานะครับจะเป็น VP Series เป็นปั๊มดูดน้ำเสียและน้ำสะอาดมีตั้งแต่ 1.25 นิ้วถึง 2 นิ้ว พร้อมระบบลูกลอย สุดท้ายเป็น QDX Series เน้นปริมาณน้ำจำนวนมาก และกำลังส่งสูงมีแบบทั้ง 1 นิ้วและ 3 นิ้ว ประเภทถัดมาคือปั๊มหอยโข่งปั๊มหอยโข่งมีตั้งแต่ 1 นิ้วถึง 3 นิ้ว ทั้งแบบหอยโข่งปกติและโข่งแบบเจสไม่ว่าจะเจ็ตเดี่ยวเจ็ตคู่ สามารถเลือกสรรตามต้องการได้เลย และนี่ก็เป็นสินค้าของ Mr.Pump นะครับ ซึ่งมีมากมาย และเราก็มีหลายประเภทอีกด้วย ประเภทต่อมาคือปั๊มออโต้ ปั๊มน้ำอัตโนมัติ EQS 370A ขนาด 370 วัตต์ ราคาย่อมเยาครอบคลุมกับบ้าน 2 ชั้นแน่นอนครับ หากใครสนใจสามารถสั่งซื้อที่ตัวแทนจำหน่ายได้นะครับ เลือกปั๊มน้ำเหมาะกับงานของคุณ เลือก Mr.Pump ครับผม